พ่อกานต์ชัยซัดเดือดกลางไลฟ์สด ใครไม่อยู่ในกฎระเบียบขององค์กร เดี๋ยวเจอกัน ไม่เคารพผมแต่ต้องเคารพกฎระเบียบ ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีข่าวสารเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับทางพ่อกานต์ชัย ซึ่งได้ออกมาเว้ากลางไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่า ซึ่งก็ต้องว่าก่อนหน้านี้เกิดดราม่าเล็กๆนะครับผมเนาะสำหรับคนบางกลุ่มพี่น้องที่อาจจะเว้นด้วยนะครับผมเนาะที่พ่อกานต์ชัยไปเป็นผู้จัดการวงสอง ซึ่งบ่าวอีสานก็เห็นหลายๆคอมเมนต์อยู่เนาะครับผมเนาะอย่างเช่น ไปวงสองแล้วจะไปถ่ายคนนู้นไหมคนนี้ไหมต้องถ่ายคนนู้นคนนี้นะ ผู้จัดการคนนี้ไม่เหมาะสมเพราะมีความลำเอียงไม่เป็นกลาง เป็นคนพูดไม่เพราะไม่เหมาะนะครับผมเนาะก็จะมีประมาณนี้แหละพี่น้อง ซึ่งบอกไว้เลยนะครับผมว่าถ้าไม่ดีจริงถ้าทางบอสโจ ซ้อนุชเฮียหน่อยบ่มั่นใจอีหลี เพิ่นบ่ให้ไปดูแลวงที่เพิ่นลงทุนต้องหลายล้านดอก ที่เพิ่นลงทุนไปน่ะเงินเด้บ่แม่นใบไม้ เพิ่นต้องเอาคนที่เพิ่นเชื่อใจที่สุดและก็มีทัศนคติตรงกันที่สุดนะครับผมเนาะไปดูแลในส่วนนี้อยู่แล้ว จนเมื่อคืนนี้นะครับผมเนาะพ่อกานต์ชัยได้ไลฟ์สดแล้วพี่น้อง และพูดถึงบางเรื่องนะครับผมเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องถ่ายคลิป หรือแม้กระทั่งเรื่องกฎระเบียบขององค์กร ถ้าคุณทำดีแล้วทำดีต่อไป แต่ถ้าคุณนอกกฎเมื่อไหร่ได้เจอกัน คลิปนี้จะดุเดือดปานใดพ่อกานต์ชัยจะเว้าถึงเรื่องหยังแน่บ่าวอีสานขออนุญาตเอาบางส่วนบางตอนจากไลฟ์สดของทางพ่อกานต์ชัยมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผมเนาะใครอยากดูแบบเต็มๆอยากฟังแบบเต็มๆสามารถเข้าไปฟังย้อนหลังที่ไลฟ์สดพ่อกานต์ชัยได้พี่น้องช่องกานต์ชัยลำเพลิน Official ก่อนที่จะไปรับชมกันฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
ไผเก่งก็ไปตั้งเองวงวงเองโลดบอสโจแล้วบอกนะครับ ผมมีอะไรที่ให้ฟังเนาะพี่น้องบอสโจหรือซอหรืออะไรเนี่ยมีอะไรเขาจะทักมาหาผมตลอด ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยพูด แต่ผมจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างเลย อยากจะบอกว่าถ้าไปอยู่วงใหม่นะครับ ใครๆก็ช่าง ถ้าไม่เคารพผมไม่เป็นไร แต่คุณต้องเคารพกฎกติกา แล้วก็เคารพองค์กรนะครับ กฎกติกาเคารพองค์กร ไม่เคารพผมไม่เป็นไรนะครับ แต่คุณต้องเคารพกฎกติกาขององค์กร ถ้าคุณไม่เคารพก็ไม่มึงกับกูแค่นั้นไปคนละทางนะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าใครจะมางัดคงงัดข้ออะไรเนี่ย ผมทำตามกฎกติกานะ ใครจะไม่ฟังผมไม่เป็นไร แต่คุณต้องอยู่ในกฎกติกา แต่ถ้าไม่ฟังก็คือขึ้นหาบอส ถ้าบอสตัดสินไม่มึงก็กูแค่นั้นเองจบนะครับ อย่ามาเล่นกับระบบ บอกได้เลยอย่าเล่น ก็บอกแล้วใครเก่งก็ไปตั้งวงเองนะครับ นะครับ ก็ ก็ใครอยู่ได้ก็อยู่นะครับ อยู่ได้ต้องอยู่ใต้กฎกติกา กฎระเบียบของวงนะครับ บ่แม่นว่ากินเหล้าสำมะเลเทเมา ผมถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ตัดพร้อม อย่ามาเล่นกับผมเหมือนกัน <laughs> ข้อยมักอยู่ ซุมที่เก่งๆนี่ มักมัก ใครแหกกฎก็แหกโค้งออกไปเลยครับ ผมจัดจริงๆ ถ้าใครไม่ดูอยู่ในระบบเนี่ย ผมพูดไว้ตรงนี้เลยนะ ใครจะอัดคลิปจะอัดอะไรก็ช่างแล้วแต่ ผมเอาความเป็นจริง ผมเอาความถูกต้อง และผมก็ไม่ใช่คนที่จะกินเหล้าเมายาเวลาทำงาน งานก็คืองานตรงเวลาก็คือตรง ตรงเป๊ะ ผมทำงานตรงเป๊ะนะครับ ผมทำงานที่ตรงเป๊ะ ตรงเวลาเป๊ะ เป๊ะ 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 และที่สำคัญครับ ผมจะไปถึงงานก่อนทุกคนอยู่แล้ว ถ้างั้นบอสกับซอเขาไม่ให้ผมไปหรอก มันต้องชัดเจนฮะ มันต้องชัดเจน เป็นผู้บริหารมันต้องชัดเจน ทำให้คนเคารพ บ่แม่นว่าสิกินเหล้าเมายากับเด็กน้อยว่าไม่เอา ไม่ชอบ ไม่เอา ไม่ทำ มันแฮงว่าเจ้าถ่ายรูปมันบ่ ก็คือ YouTube เป็นสิทธิ์ของผมนะครับ เป็นช่องส่วนตัวของผม ผมจะถ่ายใครมันก็เรื่องของผม ถ้าเป็นเพจต้องถ่ายทุกคนนะครับ แอดมินเขาจะมีแอดมินอยู่นะครับ ไม่ต้องเสือกมาอยากออกช่องผมนะครับ ไม่ต้องเสือก พ่อเพิ่งเลิกงาน สวัสดีครับ พ่อท็อปนะครับ ช่อง YouTube เป็นช่องส่วนตัวนะครับ ซึ่งจะถ่ายใครก็ได้ ไม่สะ ไม่ถ่ายใครก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเพจหรือว่าช่องหลักต้องถ่ายทุกคน ซึ่งผมไม่ได้ถือเพจ ผมไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นช่องของผมโดยตรง กูสิถ่ายแต่โถส้วมก็ได้ เรื่องของกู จั่งซี้ เข้าใจกันตามนี้นะครับ มันเป็นช่องส่วนตัวนะครับ ไม่ให้ไม่สามารถที่จะบังคับให้ผมไปถ่ายคนนู้นคนนี้ได้ มันเป็นช่องส่วนตัวของผม ผมไม่อยากถ่ายก็ผมก็ไม่ถ่าย เข้าใจกันตามนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์โอเค ต้องถ่ายทุกคน ซึ่งเขามีแอดมินอยู่แล้วนะครับ เข้าใจกันตามนี้นะครับ ใคร ใครที่อยากให้ถ่ายก็ทำตัวดีๆก็แล้วกันครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ใช่ครับผม ผู้ลางคนว่า พ่อกานต์ชัยไปอยู่จะถ่ายทุกคนไหม ก็ยังว่ามันเป็นช่องส่วนตัวข่อย ข่อยสิถ่ายไผมันก็เรื่องของข่อยแหม ถ้าเป็นเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ มันต้องถ่ายทุกคนนะครับ ต้องถ่ายคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นคนนั้น อันนี้เป็นเพจวงเพจหลักเพจกลางนะครับ ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นช่องส่วนตัวข่อยสินอนสามมื้อข่อยบ่ถ่ายไผก็ได้เดะล่ะ มันเป็นสิทธิ์ของเรา เป็นช่องของเรา รายได้ก็เป็นของเรานะครับ จุดยืนที่ชัดเจนมาตรฐาน ถ้าผมไม่ ไม่ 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 ไม่ชัดเจนอ่ะ บอสกับซ้อคงไม่ไว้ใจขนาดนั้นหรอก จะบอกให้ เขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด คือตอนนี้เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด อะไรใช่ก็ใช่ อะไรไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ เขาบ่ได้อัน อิหยังมากมายเด้ เรือนข้อยก็มีอยู่เด้ บ้านผมก็มีแล้วนะ บ้านผมก็เสร็จแล้วนะ มันต้องพูด พูดด้วยความถูกต้องนะครับ พูดด้วยความถูกต้อง กฎกติกามันมี กฎระเบียบมันมี ถูกต้องช่องสาวน้อยลำเพลินโชว์ มีแอดมินถ่าย ถ่ายได้หมดครับ ต้องถ่ายทุกคนนะครับ แต่ของผมเนี่ย ถ่ายใครก็ได้ ไม่ถ่ายก็ได้ ไม่ได้ยิน แค่ได้ยินเสียง ผมก็ปิดทิ้งก็ได้นะครับ ตามนั้น อย่ามาเรื่องมากนะครับ